สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากห้องไปนะคะ เพื่อเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมอื่นนะคะ เราก็พักที่นี่อยู่กันสามคืนนะคะ ดูค่ะเตรียมแล้วค่ะพอใจไปใส่รองเท้าลูก
รองเท้านี้เราไม่ต้องเก็บใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเก็บ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยเราก็พากันเดินนะคะ มารอรถแท็กซี่ด้านหน้าโรงแรม Double Tree by Hilton ค่ะ แล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะไปพักกันต่อที่โรงแรม Hilton ที่หาดกะรนนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ ที่โรงแรมตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หาดป่าตอง แต่ว่าโรงแรมใหม่ที่โรงแรม Hilton นะคะ มันก็จะอยู่ที่หาดกะรน ก็จะขับออกไปห่างจากที่นี่นะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงด้านหน้าของโรงแรม Hilton Hotel แล้วนะคะ แต่ว่าโรงแรมพื้นที่โรงแรมของเขาอะค่ะ ใหญ่มากเลย เราต้องขับรถเข้าไปด้านในอีกอะค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือจะเป็นบริเวณรอบนอกของโรงแรมนะคะ ก็คือจะเป็นสวนเป็นบ่อน้ำนะคะ ล้อมรอบนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และก็เงียบสงบนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ซึ่งครอบครัวน้องนะคะ เราได้มีโอกาสนะคะ ได้มาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ แค่คืนเดียวเองค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่เราแพลนไว้ว่าเราจะกลับกันภายในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์แล้วใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้กลับนะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้แพลนไปพักที่อื่นก่อนนะคะ เราก็ได้ได้ตัดสินใจว่าเออเรามาพักที่นี่กันแค่คืนเดียว ถ้าเกิดเป็นก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็จะอยู่ในโครงการของการกักตัวแซนด์บ็อกซ์นะคะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ เราก็จะพักกันอยู่ที่นี่เจ็ดคืน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเราไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่นะคะคือแบบว่าเขามีสระว่ายน้ำนะคะ หลายที่หลายแห่งมากเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้น้องกับน้องพอใจกับป๊าป๊านะคะ เราเสียดายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็มาถึงด้านหน้าโรงแรมแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้อะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเช็คอินนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ ก็คือด้านหน้าของล็อบบี้นะคะ ในส่วนของ การบริการต้อนรับลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะป๊าป๊ากับน้องพอใจก็กำลังเดินไปเช็คอินค่ะ และตรงนี้ก็เป็นโซฟาสำหรับลูกค้านั่งเล่นนั่งรอค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างที่ลงไปอีกนะคะ ที่เก้าอี้สีขาวที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนร้านกาแฟค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆ แต่น้องเสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่า น้องไม่มีวิดีโอในส่วนตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า น้องได้ใช้กล้องนะคะในการถ่ายทำ แต่ว่าน้องก็ไม่มีเวลาในการไอ อัปโหลดคลิปจากไอ้กล้องนะคะ เข้ามาในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาอัปโหลดให้ดูอีกทีนึงนะคะ นำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูอีกในบรรยากาศของตอนกลางคืนค่ะ ของโรงแรม Hilton นะคะ ที่หาดกะรนค่ะ ภูเก็ตนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังเช็คอินนะคะ อยู่กับน้องพอใจ แม่น้องนะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สระว่ายน้ำของเขามีเยอะนะคะ ซึ่งน้องชอบมากๆเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่พนักงานนะคะ ก็กำลังจะพาเดินขึ้นไปบนห้องนะคะ ค่ะ แล้วมันก็เป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับครอบครัวน้องนะคะ ที่เรามาเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็วางแผนกันไว้ว่า เออ ครั้งหน้านะคะ ถ้าเรามาเราจะมาพักผ่อนกันให้เต็มที่นะคะ การกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ของเรานะคะ เรามาทำธุระนะคะ ดังนั้นการพักผ่อนเราก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ เราไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรามาพักที่นี่นะคะ เที่ยวแค่ในโรงแรมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในลิฟต์นะคะ กำลังจะขึ้นไป เราพักกันอยู่ที่ชั้นห้า ชั้นห้าค่ะ ค่ะ และวิวบรรยากาศนะคะ ที่เรามอง จากไอ้ด้านบนของโรงแรมนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนมุมห้องของไอ้ครอบครัวน้องพักนะคะ มันก็จะมองเห็นทะเลอยู่ไกลๆนะคะ แต่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ แต่มันจะมองเห็นบรรยากาศสวนหย่อมนะคะ ซึ่งแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ และนี่มันก็คือบรรยากาศระหว่างทางเดินไปที่ห้องนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือว่าตอนที่เราไปพักนะคะ มันก็มีหลายตึกนะคะที่เห็นไอ้ลูกค้านะคะเล่าให้ฟังนะคะ เขาก็ปิดหลายตึกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าก็น้อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็พักอยู่ห้องนี้นะคะ ป๊าป๊ากับน้องพอใจก็เดินเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ถ้าเราเดินออกไปทางขวามือตรงนี้นะคะเราก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะมีอะไรช่วยเบอร์ศูนย์ได้ตลอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็พักอยู่ที่ห้อง ห้าสี่แปด นะคะ ค่ะ และนี่มันก็คือบรรยากาศไอ้ภายในห้องอะค่ะ ห้องก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เขาก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้เราครบนะคะ ก็มีโต๊ะรีดผ้า เตารีด ร่มนะคะ สำหรับกันฝน เสื้อคลุมสำหรับหลังอาบน้ำนะคะ ก็มีตู้เซฟให้ค่ะ เขาก็มีตู้เซฟ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ มีรองเท้าให้ใส่ภายในห้อง ก็เหมือนโรงแรมทุกๆโรงแรมทั่วๆไปอะค่ะ มีไฟฉายให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนเคาน์เตอร์ ก็จะเป็นแบบว่าข้างบน ไอ้ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตรงลิ้นชักตรงนี้ที่น้องพอใจเปิดก็จะเป็นแก้วน้ำ น้ำดื่มนะคะ เนี่ยค่ะ ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของ นี่ก็จะเป็นในส่วนของทีวี ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ไอ้ห้องนี้นะคะก็จะเป็นเตียง เตียงคิงนะคะ เตียงขนาดใหญ่นะคะ นอนได้สี่คนเลยนะคะ ขนาดเรานอนสามคนนะคะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยค่ะ พักกันร้อนมากเลยนะคะ แบบพอมาถึงนะคะ เราก็รีบนั่งพักผ่อนกันนะคะ ยังไม่ออกไปข้างนอกค่ะ เขาก็มีบริการด้วยนะคะ มีกล้วยหอมด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เดินออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นระเบียงข้างหลังแล้วนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ มีโซฟานะคะ ให้เรานั่งพักผ่อน พอเดินเข้ามาภายในห้องนะคะ กลิ่นน้ำหอมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆนะคะ เหมือนเราได้แบบนั่งอยู่ชายหาดริมทะเลเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในโซนส่วนของห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือค่ะ เขาจะก็จะมีสบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัวอะไรให้เราครบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างอาบน้ำนะคะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะสำหรับฝักบัวนะคะ สำหรับฝักบัวธรรมดาแล้วก็ฝักบัวสำหรับ แบบเป็นเรนนะคะ เรนชาวเวอร์นะคะ ค่ะ พ่อกับลูกนะคะ ก็นั่งคนละมุมกันเลยนะคะ ป๊าป๊าก็เช็คเมลนะคะ เช็คงาน น้องพอใจก็เล่นเกมนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศระเบียงข้างนอกนะคะ ก็คือเดินออกมานะคะ ลมโชยมาสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมองไปฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นทะเลค่ะ ก็คือเราเดินไปไม่ไกลนะคะ เราก็จะไปเจอทะเลแล้วนะคะ ซึ่งน้ำทะเลใสแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ น้องชอบทะเลภูเก็ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องก็มีการคุยกันนะคะ กับป๊าป๊านะคะว่า เราจะหวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาเที่ยวพักผ่อนที่ภูเก็ตอีกครั้งนะคะ ได้มาเที่ยวแบบเป็นทริปเที่ยวจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ามาธุระนะคะ ค่ะ และเรามองลงไปข้างล่างตรงวิวระเบียงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น บรรยากาศสวนหย่อมซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ ก็คือที่นี่นะคะ โรงแรมที่นี่เสน่ห์ของเขานะคะ ก็จะมีต้นมะพร้าวเยอะมากๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซฟานั่งเล่นข้างนอกนะคะ ระเบียงกว้างค่ะ แต่เราถ่ายแบบวิดีโอแบบนี้ดูเหมือนมันแคบ ค่ะ แล้วเรามอง มาข้างในบรรยากาศห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงน้องก็ต้องกราบขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย